ลางไม่ดีแล้ว เต๋า เม้าส์สนั่น แดนแพทตี้ หากเป็นแบบนี้ไม่น่าไปรอด ถือได้ว่าเป็นอีกคู่ที่คบกันมานานมากๆเลยนะครับสำหรับแดนวรเวชดานุวงศ์และแพทตี้อังศุมาลินศิระภัทรศักดิ์เมธาซึ่งหลายคนก็ลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับและลุ้นข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานด้วยแต่งานนี้แฟนคลับต่างสงสัยว่าหลังจากที่ช่อง YouTube แดนแพทตี้เรียลิตี้ที่ทำร่วมกันนั้นไม่มีการอัปเดตมาเป็นเวลานานนับเดือนแล้วแถมใน Instagram ของหนุ่มแดนยังห่างหายจากการโพสต์ไปร่วมเดือนเช่นกันนะครับและก่อนหน้านี้นะครับแพทตี้อังศุมาลินได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองกับพี่แดนนั้นยังรักกันดีเหมือนเดิมแต่ที่ไม่มีภาพคู่เพราะไม่ได้ออกไปไหนส่วนพี่แดนก็ทำงานหนักแต่ขอย้ำว่าสถานะยังคงเหมือนเดิมโดยล่าสุดนะครับเต๋าทีวีพูได้ออกมาบอกว่าหากเป็นแบบนี้เห็นทีว่าจะลางไม่ดีแล้วสาเหตุในการเลิกบางครั้งเขาไม่ได้เล่าให้เราฟังหมดทุกอย่างคนบางคนมีปัญหากันเขาไม่ได้บอกทุกเรื่องและเขาอยู่กันมานานแล้วผู้หญิงหากคบใครเกิน2ปีแต่ฝ่ายชายไม่ยอมขอแต่งงานสักทีก็คงต้อง bye bye แล้วยิ่งวาเลนไทน์ที่ผ่านมาต้องออกมาย้ำว่าเรายังรักกันปกติแต่นี่เงียบทั้งคู่ตอนนี้ทั้งคู่อาจจะอยู่ในช่วงของการปรับจูนแต่ถ้าลางไม่ดีแบบนี้ยังไงก็ยาก ฟังคลิปข่าวนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ